สินค้าประเภทเครื่องปรุงอาหารจากไทยยังคงได้รับความนิยม และถูกนำมาวางขายที่ตลาดนัดศรีติคาดิจะที่เมืองโกตาบารู รัฐกาลันตันประเทศมาเลเซีย ซึ่งที่นี่เป็นตลาดนัดชายแดนที่ห่างจากฝั่งไทยในอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสไม่มากนัก ทำให้สินค้าส่วนใหญ่ถูกนำข้ามแดนมาวางขาย อีกทั้งร้านอาหารต้มยำกุ้ง และวัฒนธรรมการกินที่คล้ายกัน ระหว่างไทยและมาเลเซียทำให้ตลาดแห่งนี้เป็นตลาดใหญ่ของการส่งสินค้าชายแดนของไทย ถึงแม้ว่าการค้าขายชายแดนระหว่างไทยและมาเลเซียนั้นจะกลับมาคึกคักมากขึ้นหลังการเปิดด่านนะคะ แต่ดูเหมือนว่าพ่อค้าแม่ค้าหลายคนที่เมืองโกตาบารูรัฐกลันตันประเทศมาเลเซียบอกตรงกันนะคะว่าปัญหาของค่าเงินนั้นส่งผลต่อกำไรที่น้อยลงค่ะ ราคาค่าเงินริงกิตที่ตกต่ำทำให้ผักสดและผลไม้ที่นำเข้าจากไทยเหล่านี้ ราคาสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดพ่อค้าแม่ค้าชาวไทยสยาม หรือคนมาเลเซียเชื้อสายไทย ซึ่งเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายผักในตลาดแห่งนี้ พูดตรงกันว่าต้นทุนสินค้าแพงขึ้น เพราะต้องซื้อมาเป็นเงินริงกิตจากพ่อค้าคนกลางทำให้ขายได้น้อยลง เนื่องจากเศรษฐกิจในมาเลเซียเองก็ยังไม่กระเตื้อง และเมื่อแลกกลับเป็นเงินไทยก็จะได้กำไรน้อยกว่าปกติ
เราเอาจากเถ้าแก่อีก ทีหนึ่ง
แล้วพอเราซื้อด้วยเงินเหรียญนี่มันมีผลไหมเวลากับการที่เงินไทย
เขาอันนี้เขาจัดมาแล้วเลย เขาตัดมาแล้วเลย
กับค่าเงินเนาะ
กับค่าเงินกับค่าเหรียญนี่ไปเหล็กก็ขาดทุนเนาะ
จากข้อมูลอัตราแลกเปลี่ยนของธนาคารแห่งประเทศไทยเมื่อวานนี้พบว่า 1 ริงกิตมาเลเซียสามารถแลกเป็นเงินไทยได้เพียง 7.79 บาท จากเดิมที่ 1 ริงกิตมักจะแลกเป็นเงินไทยได้มากถึง 10-12 บาท ส่งผลกระทบต่อการใช้จ่ายของชาวมาเลเซีย รวมถึงผลกระทบต่อการค้าฝั่งไทยทำให้บางร้านบริเวณชายแดนไทยมาเลเซียไม่รับเงินริงกิตแต่จะรับเป็นเงินไทยเท่านั้น และบางส่วนยังส่งผลต่อการท่องเที่ยว เพราะชาวมาเลเซียก็ต้องจ่ายแพงขึ้นจากค่าเงิน ติชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน